สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนโดยใช้วิธีลัดนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีเต็มคิดยังไงนะครับสามารถไปดูทางลิงก์ด้านข้างได้นะครับแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ การเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนโดยใช้วิธีลัดนะครับสำหรับข้อที่1นะครับ 0.55 ซ้ำนะครับให้นักเรียนนะครับขีดเส้นขั้นเศษส่วนเลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้ดูนะครับตัวเลขหลังจุดทศนิยมเนี่ยทั้งหมดมีเลขอะไรบ้างนะครับนั่นก็คือเลข5นะครับ ต่อไปให้ลบด้วยตัวไม่ซ้ำนะครับตัวไม่ซ้ำของเรานะครับมีไหมครับ ไม่มีนะครับเพราะนั้นให้ลบด้วย0หลังจากนั้นตัวส่วนของเรานะครับตัวส่วนของเรานะครับจำไว้เลยนะครับให้ดูหลังจุดทศนิยม ถ้าตัวไหนซ้ำให้ใส่9ไม่ซ้ำให้ใส่0เอาใหม่นะครับซ้ำ ใส่9ไม่ซ้ำ ใส่0โดยเรียงจากหลังมาหน้านะครับอันตัวเลขของเรานะครับ อันของเราก็คือ5ซ้ำ5ซ้ำให้ใส่9ตัวไม่ซ้ำมีไหมครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือได้5ส่วน9นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปครับ <coughs> ข้อต่อไปนะครับ 2.3 3 ซ้ำ 2.33 ซ้ำนะครับ ให้เราใส่2ตั้งไว้นะครับแล้วขีดเส้นขั้นเศษส่วนครับข้อนี้จะได้คำตอบเป็นจำนวนคละนะครับ เมื่อเขียน2และขีดเส้นขั้นเศษส่วนแล้วนะครับให้ดูหลังจุดทศนิยมของเรานะครับ ตัวเลขทั้งหมดก็คือ3ลบกับตัวไม่ซ้ำนะครับก็คือ0เพราะมันไม่มี ตัวส่วนของเราอย่าลืมซ้ำ ใส่9ไม่ซ้ำ ใส่0ซึ่ง ตัวนี้ก็ไม่มีตัว ไม่ซ้ำเพราะนั้นใส่แค่9นะครับจะได้2เศษ3ส่วน9 3ส่วน9สามารถตัดทอนอย่างต่ำได้3 1 3 3 3 9ตอบ2เศษ1ส่วน3ครับ ข้อต่อไปนะครับลบ 13.877 ซ้ำนะครับ เราก็จะได้ลบ13เขียนตั้งไว้และขีดเส้นขั้นเศษส่วนครับหลังจากนั้นให้ดูหลังจุดทศนิยมนะครับตัวเลขทั้งหมดเป็น8กับ7ก็เป็น87ลบด้วยตัวไม่ซ้ำตัวไม่ซ้ำมีตัวเดียวก็คือ8ลบด้วย8หลังจากนั้น ซ้ำใส่9ไม่ซ้ำใส่0จากหลังมาหน้า ซ้ำใส่9ไม่ซ้ำใส่0จากหลังมาหน้า7ซ้ำไหมซ้ำใส่9 8 ซ้ำไหมไม่ซ้ำใส่ 0 เพราะฉะนั้นเราจะได้ลบ13เศษ79ส่วน90ข้อนี้ตัดทอนไม่ได้ก็ตอบเท่านี้เลยครับ ต่อไปข้อที่4นะครับ ตัวเลขด้านหน้าจุดทศนิยมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ขีดเส้นคั่นเศษส่วนเลยครับตัวเลขหลังจุดทศนิยมทั้งหมดมี5กับ6ใส่5 6เป็น56ลบกับตัวไม่ซ้ำมีไหมครับไม่มีก็ใส่0นะครับตัวส่วนซ้ำใส่9ไม่ซ้ำใส่0จากหลังมาหน้า6ซ้ำใส่9 5ซ้ำใส่9อันจะได้56ลบด้วย0ส่วน99ตอบ56ส่วน99ตัดทอนไม่ได้ตอบเท่านี้เลยครับ ต่อไปข้อที่5นะครับ ลบ 45.27373 ซ้ำเราเขียนลบ45ตั้งไว้ แล้วขีดเส้นคั่นเศษส่วนครับตัวเลขหลังจุดทศนิยมทั้งหมดมี2 7 3ก็เป็น273ลบด้วยตัวไม่ซ้ำตัวไม่ซ้ำของเรามีก็คือ2ลบด้วย2หลังจากนั้นตัวส่วนนะครับซ้ำใส่9ไม่ซ้ำใส่0จากหลังมาหน้านะครับ3ซ้ำไหมครับซ้ำใส่9 7ซ้ำไหมครับซ้ำใส่9 2ซ้ำไหมครับไม่ซ้ำใส่0เพราะฉะนั้นเราจะได้ลบ45เศษเท่าไหร่273ลบด้วย2ได้271ตัวส่วนคือ990อันข้อนี้ตอบเท่านี้ครับ ต่อไปข้อที่6นะครับ 0.793 793 ซ้ำนะครับ เราไม่มีตัวเลขข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราขีดเส้นคั่นเศษส่วนใส่7ใส่9ใส่3คือตัวเลขทั้งหมดลบด้วยตัวไม่ซ้ำไม่มีใส่0นะครับ ต่อไปตัวส่วนซ้ำใส่9ไม่ซ้ำใส่0จากหลังมาหน้า นะครับ3ซ้ำไหมครับซ้ำใส่9 9ซ้ำไหมครับซ้ำใส่9 7ซ้ำไหมครับซ้ำใส่9เพราะฉะนั้นเราจะได้793ส่วน999ตัดทอนไม่ได้ ต่อไปข้อที่7นะครับ 18.6743743 ซ้ำนะครับ เรามีตัวเลขข้างหน้าเพราะนั้นเราใส่18ตั้งไว้นะครับแล้วขีดเส้นคั่นเศษส่วนครับ ต่อไปให้ดูตัวเลขหลังจุดทศนิยมนะครับตัวเลขทั้งหมดมี6 7 4 3เพราะนั้นจะได้ 6,743 ลบกับอะไรครับลบกับตัวไม่ซ้ำคือลบด้วย6นะครับต่อไปตัวส่วนนะครับซ้ำใส่9ไม่ซ้ำใส่0จากหลังมาหน้านะครับ3ซ้ำไหมครับซ้ำใส่9 4ซ้ำไหมครับซ้ำใส่9 7ซ้ำไหมครับซ้ำใส่9 6ซ้ำไหมไม่ซ้ำใส่0เพราะฉะนั้นเราจะได้18เศษเท่าไหร่ครับ 6,743 ลบด้วย6จะได้ 6,737 ต่อไปตัวส่วนก็จะเป็น 1,990 นั่นเองครับ อันข้อนี้ตอบเท่านี้เลยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปของเศษส่วนทั้งวิธีเต็มและวิธีลัดนะครับ ก็ยังไงนะครับก็อยากจะฝากคลิปให้ติดตามกันต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย